สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยรู้จักกลางวัน หน่วยย่อย การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน การปฏิบัติตนในเวลากลางวันนะคะเด็กๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตื่นนอนตอนเช้า อาบน้ำ แปรงฟัน และก็รับประทานอาหารค่ะ และหลังจากนั้น เด็กๆก็จะต้องเตรียมตัวนอนกลางวันนะคะเด็กๆ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต เด็กๆต้องอย่าลืมนะคะ ว่าเราจะต้องนอนกลางวันด้วยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของกลางวันกับสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆเห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้ก็จะได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์ และแสงแดดจากดวงอาทิตย์ก็มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้การปฏิบัติตนในเวลากลางวันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถกลับไปทบทวนได้นะคะ ค่ะ ก่อนจะมาทำรายงานนะคะ วันนี้คุณหนูก็มีวิธีการจับสีมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาค่ะ ชูมือขึ้น คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี เด็กๆจับสีให้แน่นๆนะคะ โดยขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถสอนวิธีการจับสีให้เด็กได้ด้วยนะคะ เรามาดูใบงานห้องพี่กันเลยค่ะ ใบงานห้องพี่คำสั่งของห้องใบงานห้องพี่นะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เอ เด็กๆทราบไหมคะว่าในรูปภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพพระอาทิตย์ค่ะ เรามาดูใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ นี่คือใบงานที่สำเร็จค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าอย่าระบายออกนอกเส้นทึบๆตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆระบายออกนอกเส้นแล้วจะไม่สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปหรืออัดเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้รับชมกันในช่องทางไลน์ได้นะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมสามควรลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามควรลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้ครูแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ